Arms around you, the young mommy, let me hold you. Let me arms right around you, girl. Boy, good love I got.
สัตว์แต่กูไม่ด่าฝั่งนู้นกูด่าฝั่งนู้น ไม่ได้เหี้ย
พี่มันไอ้นี่เหรอพี่มันชุดเต็มเหรอ
ไม่ไม่
ใช่
พี่เก่ง
จุดเด็กฟาร์มเลย
มันมันมีที่เกิดอยู่อะ
มันเข้ามาหลบข้างล่างไอ้เหี้ย
พี่เก่ง พี่เก่ง
มาดิเอ้ยดาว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 ผมชุบผมดาว
อ้าวพี่เก่งหลับ พี่เก่งหลับเหรอพี่
ไอ้ตัวนึงตัวนึง เฮ้ยมันยิงปืนไอ้เหี้ยมันยิงปืนได้ไอ้สัตว์
เพลงอะไรครับพี่เพลงนี้ครับผมจะส่งให้ในช่องแชทนะครับผมเพลงนี้ครับผมชื่อเพลงในแชท
เฮ้ยมันยิงปืนได้ไอ้สัตว์
ตัวไหน
โอ้กูตายเหี้ยโอ้ยสัตว์
ตัวก่อน ขึ้นดิขึ้นดิไม่ขึ้นให้อ่ะ
ไอ้สัตว์มันยิงปืนได้ไอ้นี่ไปเร็ว เป็นเซตสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับถ้าหมดนี่ก็
ราตรีสวัสดิ์
ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับคือของมันมีแต่ว่าตอนนี้พวกผมไม่ไหวแล้วฮะ
คือไหวอะไรแต่ขี้เกียจรอขี้เกียจรอเผา
อืม ใช่มันนานอยู่ตอนนี้เหลือสามคนแล้ว
อันนี้ขนาดนี้เราเผานี่นี่เราทั้งขึ้นเรือทั้งอะไร
ใช่ใช่ความจริงมันใช้เวลานานมากในคลิปทุกคนอาจจะดูแค่แป๊บเดียวนะครับถ้าใครดูไลฟ์สดก็จะรู้ว่า มันนานขนาดไหน
เอายามาก่อนเลยอันดับแรก
อ่ะ ต่อต่อไม่มีคนไม่มีคนมายุ่งเลยวะ
แถวข้างหลังนี้ก็มีบ้านหน้าเอา
อืม อะไรพี่เบนซ์ ผมว่าพี่แตกแน่นอนเลยวะ
หรอ
มันมันโอกาสมันยากอ่ะ
แปะเปล่า
เดี๋ยวขอลองแปะไหนนี้ถอยถอยถอย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาอยู่กับพี่ข้างบนน่ะ
ตะโดนไหมวะ ลองดูนะ
แตกนะผมว่าแตก
อ๋อเนี่ยแหละมันมันมันจะเสียตรงเนี้ยพี่
โอ้ชิบหายเนี่ยมันจะเสียตรงนี้แหละ
ใช่
เออแล้วถ้าเกิดว่าด้านแล้วถ้าเข้าไปกู้แล้วมัน อ้าว
พี่ยอมตายนะ อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
แตกกี่ลูกวะน่ะ
ชิบหายแล้วติดคูลดาวน์อีกโอ้โห
โอ้โห ยากที่ผายเลยอย่างงี้
เอ้ยเอ้ยจะเกิดใกล้อยู่
แปะต่อเลยว่าผมอะหรือไง
ไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย พี่เบนรู้จักป่านายหัวแคนเก้าเก้าสิบเก้าเปล่ารู้จักครับผม
จิตแม่
ก็เขาก็เคยอยู่มาแล้วอะเนี่ย อ๋อนี่มันจะเสียตรงที่มันน่านเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าเป็น ซี โฟ นะ
ติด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 ตุ่มตุ่มพังถึงแล้วไอ้เหี้ย
หลอมหลอม
ตอนนี้เราก็แตกเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ไม่มีคนนอน
มันต้องทีละสามแล้วกันนะครับผมมีคนมาเหรอ
ไม่ คนนอนคนนอน
เก็บลูกไว้ดีกว่ามั้งกระสุนยังเยอะวะน่ะ
พี่
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็แล้วแล้วก็ยิงซะให้
พอพอพอ
พี่มีแค่ของพี่นะเว้ย
พอพี่พอ
โอเคครับเราจะระเบิดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ชนวนโคตรยาวเลยวันนี้ เร็วสิวะเออ
มาแล้วจ้า
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาครับพี่น้อง
โอ้ยเสียวโอ้โหเย็นแม่อย่างเสียว
ตามโลลอยสามโลลอย
ห้าร้อย
แต่แม่งดังหูแทบแตกไอ้เหี้ย
แน่
ปรับเสียงแค่สองเนี้ยเนี่ย ปรับดังก็ได้ปรับดัง
โอเคมาครึ่งทางแล้วพี่เปลี่ยนผัดว่าหรือไงเหลือผมต่อเลย
มาพี่พี่เองเก็บศพพี่มายัง
ยังยังยังอย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไป สามลูกอ่ะผมโยนทีละสาม
แล้วกาโทนพี่เบนน่าจะ stream พี บีหน่อย ให้พี่ stream พี บีเหรอพี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยว่ะ โอ้ลาดแปะ
ต้องวอลแคนไม่มีนะมั้ง
นานนะนานนานที่หายเลยระเบิด
ตัวอะไรนะ เบื่อ
ผมมาเก็บของพี่เบนซ์ แบ่งไว้ที่ผมห้าลูกแล้วกันอ่ะ
เบื่ออภิสิทธิ์ เบื่ออภิสิทธิ์ตัวตำนาน
ข้างหลังนะข้างหลังข้างหลัง
ดาว
ให้พี่
ไป
ดาวเบื่อ
โยนเหรอ
เออโยนเลย
เบื่อเบื่ออภิสิทธิ์อยู่
กี่ลูกดีวะ
ทีละสามทีละสามมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอ้โห
เบื่ออภิสิทธิ์อยู่ป่ะ
สามลูกก็เผลอวะ ไม่อยู่แล้ว
เยส
เออ
ระเบิดแบบคู่อ่ะนานๆจะได้เห็นที
กดติดตาม
สองลูกพอไหมเพราะว่าไม่ค่อยจะปลอดภัย
เออเชื่อผมเลขสามเกมรัดมันชอบ ลงไปเจอที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ยลั่น
ร้านนี้จบเลยนะผมผมนอนเลยแหละ
มา
ด้านแล้วขอไอ้ด้านอ่ะ ด้านสองลูกเลย เฮ้ย อะไรของมึงวะ
พี่แปะก่อนสองลูก
เอาเดี๋ยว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  อ่ะเอาเลย ด้านลูกลงมา <laughs>
อ่ะครบ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมึงต้องมาเป็นตอนนี้ด้วยวะไอ้สัตว์เอ้
โอ้ย
ยถึงเลยวะ
โอ้ประตูว่ะประตูประตูอีกประตูเดียว
ได้อยู่
ไม่พอเลยของเอาไงอะ
เหลืออยู่สี่ลูกไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว
เหลือไม่ใช่หรอกี้มันมีตั้งยี่สิบยี่สิบสามลูกนะ
อ่า
โหล
ใช่เหรอ
พี่เอามายี่สิบสามลูกนะเออ
ก็มันหมดแล้วผมเอามาผมก็โยนไปหมดแล้วอะ
อีกสี่ลูกเองอ่ะ
สี่ลูกนี่ใจเอ๋วของเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
น่า น่าจะถึงห้องของเลยแต่บ้านยังเผาอยู่ยังมีอยู่เอาปะล่ะ
เอาดิรอรอได้รอได้เดี๋ยวไปรีเราเราไปรีผ้าให้เก็บของก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปดูของก่อนนะครับผมเมื่อกี้มันแหลกเห็นปะมันกึกหนึ่งอ่ะ
มันโดดไม่ขึ้น
เออไอ้เหี้ยมันก็
ไอพี่พี่ครับพี่ครับมายี่สิบสี่ลูกนะมันมัน
จังหวะสุดท้ายพอดี
ใช่
มันหายไปแล้วแล้วมันหายไปไหนอะงง
นั่นน่ะสิ
เองแปะไม่ติดอ่ะเองอะแปะไม่
โอ้แปะไม่ติดอะไรผมก็แปะตรงสังกะสีอ่ะผมจะไม่แปะตรงไหนอ่ะ จบมาก
กลับบ้านหลักเผื่อมีหลงเหลืออยู่แถวบ้าน
ไอยตอนพี่ล้มตอนพี่ล้ม ตอนพี่ ตอนพี่ตายศพมันลูกระเบิดตกอะตกเองเองเองเก็บ
ผมเก็บแค่ในศพพี่อ่ะผมไม่ได้เก็บจากศพ ไอ้ผมเก็บจากศพผมไม่ได้เก็บจากผมไม่รู้ว่ามีในตัวเปล่าไอ้ข้างนอกนอกตัวผมไม่เห็น
นอกตัวน่าจะร่วงนะ ไม่ช่างแม่งเดี๋ยวไปหา
โอ้โหประตูเหล็กด้วย
แต่น่าจะถึงห้องของแล้วเพราะดูบล็อกดิดูบล็อกบ้านดิ
อืม
ถึงแล้วอีกประตูนึงก็ถึง
ปืนผมอยู่ไหนวะ เอาปืนไปปะเนี่ย
เก็บไปแล้ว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 
โอเคโอเค
ได้จากได้จากเราไปแล้วพี่เบนซ์วอลแคนพีบีเดี๋ยวผมเข้าแคน
เออโอเคครับผม เราก็ ต้องให้หมดนะครับบ้านหลังนี้ครับต้องให้เสร็จนะครับไม่งั้น
แล้วก็ <laughs>
นอนไม่ได้ภารกิจของพี่เบนซ์เขา
เราจะ ห้ามนอนนะผม
นอนแล้วผมอดนอน
ภารกิจนี้ห้าม
คือต้องเอาให้ได้ครับผมตอนนี้ได้ระเบิดมาแค่สี่ลูกนะครับเราจะระเบิดประตู double door เข้าไปดูนะครับ แปะยังอ่ะ
ตอนมืดตึ๊บ
ได้ไปละ
เสียงมันสะท้อนเนาะเสียงพี่อ่ะ
ฟังก็เปิดดัง
เราจะไปดูกัน ว่าข้างล่างมันมีอะไร
เฮ้ยป้อม
จะเอ๋
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลูกซองปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่
เปิดไฟดิ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันต้องมีสองสามประตูเป็นทางเลี้ยว
อือฮะ เฮ้ย
นี่แหละ
เฮ้ยแต่ข้างล่างข้างๆเป็นห้องเหล็กนะ
ใช่ใช่เนี่ยต้องประตูเนี้ย สองประตูเลยอ่ะต้องลองอ่ะ <laughs>
เราไปทำอะไรกันดีอะระหว่างรอเผาอะเผา
โอเค โอเค เพื่อคนดูก็เดี๋ยว เราจะเอาให้เสร็จนะครับหลังนี้นะครับสำหรับผมนะแต่พี่เบนซ์ stream อยู่ก็ แล้วแต่พี่เลย
เผาไว้เผาไว้
เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบนะครับผม
ออกออก
ไป โอเคครับเดี๋ยวเรา
โอเคครับผมแล้วก็
<laughs>
<laughs> ไปอีกประตูหนึ่งครับผมค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้ ครับผม ก็มา
ไปทีละประตูแล้วกันนะท่านผู้ชม พวกเราเริ่มจะมีอาการจากผลข้างเคียงแล้วผมตอนนี้
ใช่
เริ่มหาวง่วงเหงาหาวนอนกันหมดแล้วตอนนี้
กาแฟสักแก้ว
อืมเดี๋ยวพี่ต้อง
ขอถ่านนี่แหละไม่เอาอะไรแล้วขอขอถ่านสัก
เออขอทานทำ
ห้าพัน
ทำไม่ได้อีกอีกประตูหนึ่งอะนะ
อีกสี่ลูกเออแล้วก็อีกประตูหนึ่งมีอะไรไม่มีอะไรก็เรียกของแม่ง
แล้วถ้ากลับไปแม่งซ่อมหมดแล้ว
โอ้โห
<laughs> นอน
จบเลยครับออกเกมด้วยด่วน
นอนเลยครับ
โอเคโหลด พับจี เลยครับทิ้งเซิร์ฟเลยไหมครับ
ทิ้งเซิร์ฟแล้วจบมาก ผมไม่เล่นเซิร์ฟคู่ยาวๆเลยอย่างเงี้ย
จบเลยอย่างนี้พูดอย่างนี้
หาเซิร์ฟคู่เล่นแบบเมื่อก่อนเลยยาว
ผมดูพี่หญิงอยู่ตอนนั้น สร้างบ้านใหม่
ๆอืม ช่วงนั้นกูเล่น
เล่นกับอโลห้าครับผม
ตามใจ ตามใจเลยช่วงนั้นตามใจตัวเองไม่มาเลยสร้างเฮีย
ๆอัพบ้านแบบยังแบบไม่เปลี่ยนยังบ้านบ้านไม้อยู่เลยไม่อัพด้วย
เออ เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สร้างบ้านสี่เหลี่ยม
เอา
ซ้ายหรือขวา
ขวาซ้ายดี
เดี๋ยว
ขวา
ซ้าย
ดูก่อนนะ
ซ้ายดี
แบบไม่ขวาขวา
ผมว่าหน้าหน้า
อย่าดู
ขวาดู
ขวาผมว่า
อย่า
รถเยอะเนี่ย
ขวา
ถามคนดู
ขวา
อ่าคนดูเลือกดี
นะขวา
ขวา
กว่าเอ้ยให้คนดูเลือกจบให้คนดูเลือกจบ
ขวา
คนดู
อ่าอ่าแบบ
ซ้ายหนึ่งซ้ายบวกหนึ่งขวาบวกสองเอาแล้วแต่คนดูกันบวกไหนเยอะสุด
อ่า
ซ้ายบวกหนึ่งขวาบวกสองรอดีเลยแป๊บนึงยี่สิบ
ทุกคนจะได้ มันจะได้ไม่ใช่ความผิดของพวกเรา
อ่าทุกคนได้ บวกแค่ครั้งเดียวนะอย่าบวกเยอะนะคนละบวกพอคนละบวก
ความผิดของคนดูแล้วแหละถ้าไม่เยอะ
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ความผิดของเราความผิดคนดู
ไม่เป็นไรถ่วงเวลาไงเราตรงไงเราต้องบึ้มสองอันอยู่ดีแต่ว่าทางไหนมันต้องเอาก่อนไง
อืมอืม เผื่อโชคดีไงเผื่อคนดูพาโชคดีไง
เราเอาถ่านพอ อีกสิบวิรอก่อนดีเลย
โอเค เดี๋ยวรอ โหวตนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เปิดโหวตเปิดโหวต
บวกหนึ่งเยอะกว่าบวกหนึ่งขึ้นมาสิบแล้วเนี่ย
บวกหนึ่งทางไหนเนี่ยขวาเหรอ
ซ้ายซ้ายบวกหนึ่งขวาบวก หนึ่งสอง
<laughs> เอางั้นจริงเหรอ
แล้วนึงนะ แล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบวกหนึ่งหกคน
เออตามใจคนดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าเอ้ยบวกสองเยอะกว่าสิบสิบเอ็ด
บวกสองด้านไหนเนี่ยด้านซ้ายด้านขวา
โอเคบวกสองบาทขวาเออบวกสองนะคนดู
อ่าโอเคโอเค
เออเนี่ยปิดโหวต อุ้ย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 
อ้าว
โดนได้ไงวะ
โดน เออ มันห่างไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งแปะลูกสุดท้ายหยุดหยุดเลยหยุด
อืมโอเคโอเคหยุดก็ได้
เลยโอ้โหเดี๋ยวไม่ทันอู้
อู้เกลือ
ไกลไหมเนี่ยเกิดบ้านเลยเหรอ
ไกลเกิดบ้านเกิดบ้านนี่ไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกล่องจังหยาดอีกแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยจักยานจักยานไปป่ะไปป่ะรอบรอบ
อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ก่อนอัน
รอบสุดท้ายละ
ไอ้เหี้ยยายาไม่มีเหี้ยยาไม่มี
นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอันนี้เดี๋ยว ไปนั่นแหละเราไปตัวเปล่าก็ได้
อ่
เผื่อไม่มี
ธนู
า
คนกด
ธนูคนละอันนะ
โอ้ยเก
หรือแท็กแท็กสักหนึ่งอัน
ระหว่างรอเผาอยู่ดีอ่ะเราไปดีกว่าเนี่ยระหว่างรอเผา
อ่าได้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  รอบนี้ต้องชนะนะไป
เราสามคนรอบนั้นแปดคนแพ้
เออ
เฮ้ยรอบนี้เรามีปืนเซมิรอบนั้นเราไม่มีปืนมีปืน
แหมรอบนั้นปืนเยอะกว่านี้ <laughs> ทั้ง แอล อาร์ ทั้งเซมิโธ่ รอบนี้อะไรทอมสันแล้วแหละ
โอ เอส เอ็ม ที
เออ
ยังแพ้
โอเครอพี่เบนซ์อีกสักแป๊บนึงนะครับผมแกกำลังจะมากู้ระเบิดนะครับ <laughs> ท่าตายกัน เหมือนกำลังเต้นอยู่เลย
เฮ้ย แตกหนึ่ง
แต่นี่ไปเลยไปเลย ขึ้นมานะไม่รอด
มันโดนได้ไงวะ
อู้
โอ้โหน้ำตาจะไหล
อุ้ยโต๊ะ โอ้โห โอ้ยแต่โอ้ยห้องนี้ห้องเหล็กว่ะต้องเอาห้องนี้แล้วจริงๆ
มันก็เหล็กทั้งคู่
ห้องห้องขวา
ห้องนี้บิ
อะพี่
ปล่อยไว้ก่อน
วพี่ห้องห้องห้องเนี้ยบิวเชื่อผม
เนี่ยมีมีมีตีนโผล่มาด้วยมีคนนอนอยู่
ดูก็รู้แล้วห้องนี้ห้องบิว
เออห้องบิวน่าจะเป็น เราก็โลฮิ
จริงห้องนี้ห้องบิวอะ
เอาเอาเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะระเบิดไปฝั่งนี้น่าจะไปเจอประตูอีกแหละเย้ย
ใช่เหมือนกันนะทำน่าทำห้องเหมือนกัน โอเคครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปที่จังหยาดกันนะครับผม
เราก็ เออเราก่อน
เลือกทาง
ไปเลยปะเนี่ยหรือว่าไง
ไปเลยไปเลยรออะไรล่ะ
โอเคโอเค
ยาไม่ต้องใช้แปะพันเอา
เออไป ไปแตกกันดีกว่าพวกเราไปเร็ว
เดี๋ยวเราไปไปเราระหว่างรอเผา
<laughs> โอเคโอเค ฝั่งรอนะครับคลิปนี้ก็จะมีอะไรหลายอย่างนะครับมีทั้งขึ้นเรือทั้ง เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะตัดเป็นสอง อี พี หรือเปล่า ก็การระเบิดแบบเซิร์ฟธรรมดามันถ้าเราไม่มีของจริงๆมันจะนานแบบนี้แหละครับแล้วอีกอย่างเรารีบด้วยมันก็ยิ่งทำให้ รู้สึกว่ามันจะช้าไปหมดเลย
เราไปเราต้องแบบปิดเทอมแล้วต้องบอกไอ้เหี้ยรีบรีบเปิดเทอมหน่อยดิ เงี้ย
<laughs>
เด็กๆมา รีบรีบเปิดเทอมดิ รีบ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 เรียนถึงวันจันทร์อยากเรียน
ต้องรีบนะ
เวลาไหนใครใครเป็นบ้างเวลาแบบเวลาแบบโรงเรียนเปิดขี้เกียจ เวลาแบบโรงโรงเรียนปิดนี่อยากไป
เป็นทุกคนแหละไอ้
แต่ว่ามัน นะ ก็ว่างั้นแหละ
เราจะอ้อมนะเว้ยเราจะอ้อมนะเว้ย
เวลาเปิดเรียนนี่อยากไปโรงเรียนนี่คือ
เอาเข้าเข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง
เออเอาขนาด
อุ้ยเหี้ย
ใช้เนื้อหมีแล้ว
เย็ดแม่ ดีนะพกสว่านมาด้วย โหทันเฟอร์
เอาสว่านมาแจกจ้า
เออเอามาให้มันมันได้ขุดของกลับบ้านด้วย ทำไมมีน้ำใจอย่างวะพี่
นี่เขาพันซัฟเฟอร์อย่างเยอะ
เออ
โอ้โห
ซันเฟอร์โอ้โหห้าก้อน อะไรกันนี่
หาขากลับแล้วกันไม่รู้ว่าจะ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 ได้กลับไหม
พ
เดี๋ยวขอดูกล้องก่อน
ูดเหมือนมึงจะได้กลับเลยไอ้เหี้ยมันขึ้นมาสูงมันเห็นไม่เห็นเราเหรอวะ
โอ้ยหมีแล้วมึงจอด
ไม่มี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 นะ หาไม่มี ไม่น่าอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มันยิงมาเหรอพี่เบนซ์
มันยิงใครไม่รู้มันยิงใครไม่รู้
ไปไปไปมันอยู่ข้างในแหละ อ้อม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 
โอ้ย
โอ้ยิงกันมันเลยสัตว์
เราไปเสือกเราไปเสือกเราไปเสือก
มียากันมั้ยน่ะ
ไอ้หมวกสามมันน่ะหมวกสามพับจีนะโลห้าใส่ดีนะ
เออ เออ แน่นอนอยู่แล้วผมอะ ย่องไหมย่องไหมหรือเอาเอาไงบวกเลยเหร
แล้วอะ
อย่องมันย่องมันย่องไอ้ที่น่าจะตายตัวนี้มันลูกซองอะ
ที่ออกขวาไหมขวาขวาแล้วอ้อมอ้อมอ้อมซ้ายอ่ะ
ตรงไหนวะ
ทางไหนวะ
ไอ้ตรงนี้มันขึ้นได้ตรงนี้มันขึ้น
อ้อมซ้ายออกซ้าย
เออต้องขึ้นทางนั้นแหละต้องขึ้นทางพี่เบนซ์แหละถูกแล้ว
ได้นะ
เหรอ
ย่อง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  ไปแบบแยบยล
เอาสโคปบอกดีกว่า
รู้สึกลางไม่ค่อยดีไว้เฮีย
เฮ้ย
อุ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาหัวเอาหัวเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยกูล่วงว่ะ
ร่วงหมดครับ
มึงตายเหรอ
ตาย
อโลห้าตายเหรอ
เหลือเหลืออยู่รอดอยู่มาเติมมาเติมได้ มันดึงเชิงอยู่อะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา
โอ้โหตายว่ะเฮีย
จบแล้
ไปเผาของต่อ
ว
โอ้โหเฮียอุตส่าห์ตายมันตายเนี่ยตัวหนึ่งอะ
เออ
ลุกดิ โอ้โหไอ้เฮียบอกกูมาทางนี้เสือกไปอยู่ตรงนู้นไอ้ได้เฮีย
มาตรงนี้ด้วย
เออ
เจอทุกทางเลย
ลุกดิลุกดิ
เอาไม้หมดอีกโอ้อะไรเนี่ย
โอ้โหฆ่ากูด้วยธนูด้วยสัตว์
ได้อยู่
นี่ใช้ เอ็ม ไน เฮียแม่งได้เปรียบไอ้สัตว์ แม่ง
หมด
รัวจัดเลย
กูยิงมันล่วงตัวหนึ่งเมื่อกี้
โอ้ ผมก็ยิงตายไป
อ๋อ หมด
หลังจากที่เรา พ่ายแพ้สงครามที่จังหยาดนะครับผม เราก็จะกลับมาระเบิดกันต่อนะครับ คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดนะครับผมผมจะไม่พูดถึงมันแล้ว
เฮ้ย
ไป รอพี่เบนซ์มาระเบิด ผมได้เสียทุกอย่างไปกับที่จังหยาด
<laughs>
<laughs> ผมเสีย
คุ้มไหม
ผมเสียไปเยอะมาก
ฉันจะพาเธอลอยขอเพลงฉันจะพาเธอลอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปลอยที่
เทียบเท่าเทียบเทียบเท่ากับ airdrop นี่ประมาณสองสามสองสามกล่องแล้วมั้งที่เสียไปอะ ปืนทั้งนั้นไอ้เหี้ย
ยังไม่นอนอีกเหรอพี่ยังเลยครับผมยังเลยครับ
บ้านไอ้เหี้ยนี่ก็ระเบิดยากชิบหายไอ้สัตว์
ระเบิดยากหรอกของเราแม่ง
อืมไม่ถึงนะของไม่ถึง
ไม่ถึงอยู่เรื่อยแต่ของถึงแต่ยังนานไง
ใช่ มันยังมีมันเพิ่งมีโต๊ะหนึ่งเองนะเว้ยพี่ <laughs> ผมเช็คใช่ไหม
ผมว่าตรงนี้บิวเชื่อไหม
ใช่ใช่นี่ก็บิวแหละชักจะไม่มั่นใจแล้วมันมีแค่โต๊ะหนึ่งเอง
เข้าไปต้นหนึ่งแต่ว่ามีกระสุนดำที่เก็บจาก airdrop มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค ตีขาแม่นเลยมา เรามาลุ้นกันนะครับ
ถอย
รอบแรกเราก็ใส่เสื้อผ้ากันมาทุกคนแหละ <laughs> ตอนหลังเริ่มชีเปลือยแล้ว
ระเบิดแบบโป๊ะๆไง
เบิดอยู่อ่ะด้านหนึ่งแล้วด้านหนึ่งแล้ว อ้าว
ไปดิ ขาไอ้ขามันผามันไม่มีกางเกงมันไม่น่าจะ
<laughs> มาลุ้นกันอุ้ย
อู
โอ้ยกอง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 
กองกองกอง โอ้ดินปืนดินปืนดูดินปืนข้างบน
โอ้ชุดชุดสี ไหนไหน โอ้
อู้
โอ้อาหารอาหารโอ้โหเต็มเลยเรียกกูว่าจอน ตายไอ้สัตว์
โอ้กำลังหิวกำลังหิว
โอ้เอสเคที่ทำเอ้ยเอาไงอ่ะอีกประตูหนึ่งอ่ะได้ปะ
ได้เนี่ยดินปืนได้แล้วเนี่ย
เออยังไม่เจอ
ไปครับต่อได้เลย
ห้องเตามาแล้วล่ะผมว่า
อาหารที่เก้าร้อย
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเหรอวะ
โอ้โหพี่มันอย่างน้อยมันก็น่าดีใจแหละวะพี่ ดูดิ component เนี่ยเชือกเชือก
ไป
เราจะไม่เสียอย่างน้อยเราก็ได้ของเว้ยถ้าคิดในแง่ดี
เก็บไว้ด้วย
เอาไปให้หมดไอสัตว์เนี่ยโลเกตกูเลยเมื่อกี้ยัดเป็ด
เอาให้หมดให้เหลือ
เสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเกง หมวกไฟ
กลับไปครับต่อเลยแล้วกัน
โอเคจะเหลืออีกอ่าประมาณอีกสองประตูนะครับผม
เออแปดลูก
ไป
เน็ตบินไงนะจบที่สุด
โอเคท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ
จบมากพี่เก่ง
วันนี้พวกเราก็น่าจะไม่ไหวกันแล้วล่ะครับผม
ไอ้นี่เองจะตัดไม่รู้กี่รอบนะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาโอเค
อืม ก็เดี๋ยวตัดมารวมๆกันแหละ
แปดลูกสุดท้ายที่เรารอทู
มาท่านผู้ชม วันนี้จะเป็น รอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับ
ต้องจริงจังอะนะ
อืม
เฮ้ยแต่ว่า แต่ว่ามันเจอแล้วปะวะ
จะมาประตูบนอีกไง
<laughs>
โอ้โห เรานี่
ตัวบนไม่ต้องก็ได้นะ
เออ
ไปขุดได้ขุดได้ถ้าระเบิดห้องนี้ไปเจอประตู
โอ้โหขุดอีกแล้วเหรอ
หน่อยเถอะหน้า
ระเบิดนานอย่างว่า บุ้ม
โอ้โห
โอ้ห้องเตา
อุทาน
โอ้โหได้อยู่โอ้โหได้เฮียนะโอ้ถ่านเยอะพี่เบนซ์ถ่านเยอะมากเลย
อ่าเราได้ทานแล้ว
เออฮะได้ถ่านเนี่ยถ้าเราระเบิดห้องเมื่อกี้ เราแค่ได้ถ่านมาทำระเบิดห้องนี้ต่อไป
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอยรีบถอย
ห้องบิวอะ
อุ้ยหน้ามืดตึบ
หน้ามือตาบัว อายจะเป็นลม
โอ้โห เจ็ดเค
บิววะ
บิวเลยแหละ
บิวจริงๆโอ้
โอ้กระสุนกระสุนโอ้โห ราคาไปสองร้อย
โอ้แอปเปิล เฮ้ยบันไดบันไดดีใจหน่อยดีโอ้โห
โอ้บันไดเจ็ดเคบันได
โอ้โห
เออเอาเสื้อผ้ากลับไป
ไม่ได้บิวเรา มีแบบบิวก่อน
เหลือเหรอ เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อย่าขี้ขวาขี้ซ้ายเลย
เออโยงอืมด้านด้วยไอ้สัตว์
โอ้โห
โบ๊ะเดียวอ่ะโบ๊ะเดียว
มีคนมา
แล้วมีคนมา
ระวังระวัง
ดักดักล่างดักล่างหลอกให้มันลงมาดักให้มันลงมาดักให้มันลงมามีปืนปะ
มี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 
Hello? Hello? No, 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 no. Help me. I'm friendly. I will help you.
Why why you why you why you come
You guys are awesome. I, I heard you, man. You guys are
มาพูดเยอะเป็นคดี
ไอ้สัตว์ธนูปากกบาล
จะพังแล้วว่า มีกระสุนลูกซองมาวะหาดิ
นี่ พี่มาดูดิ ลูกดอกอนุปักเข้าปากทะลุออกหัว
ไม่ได้เอาปืนกลเลยกู
นี่ไงธนูไฟเนี่ย
เออ
เอาธนูไฟดิ
เออ มีบ้างธนูอ่ะเนี่ยเอาเอาเอายิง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 
มีนี่ไงเนี่ยลูกไฟเนี่ย เนี่ยลูกไฟเนี่ยเอา
ต้องยิงข้างบน
ผมมาดูของในบิวกันนะครับผม
ได้ปะข้างบนเออโดนอยู่
แตกแล้ว ทำลายนี่ ทำลายนี่
ไม่เห็นว่ะ
ทำลายนี่ดิ
ต้องล็อกกล่องนี้ล็อกกล่องนี้พังทุบไปทุบไป
แคนดี้ทุบเลยเนี่ยโห ของกิน เอาของกินมาทุบ
อู้
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยระเบิดเก็บได้ปะวะ
เออ
โอเค
ได้ไหม
เก็บไปเก็บไปเก็บเหล็กไว้
คือบนมันรู้สึกว่า เรามีฐานนะ
พอแล้วเอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ
โอ้ยมันมีอะไรวะสงสัยวะ
โอ้ขี้สงสัยจังเลยเราเนี่ยโอ้
มันน่ามันน่าจะมีของอะไรสักอย่างนะ
อ่ะไปไปไป
ไม่มีแล้วพอแล้ว
เออมันยังไม่ครบเลยเอาตัวบนน่ะเนี่ยได้แล้วเนี่ยฐานเนี่ย
อ่ะไปไปไป
เปลืองเอ้ย
ไม่เปลืองไหนๆก็ไหนๆแล้ว
No, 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 friendly. I, I spawned on the beach.
โอเคโอเคโอเค go
No, don't kill me. I'm, I'm friendly.
go away
I, I have nothing.
go go away go away now
Why do I go away? I, I did stone nothing.
อย่าเอ้ยอย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามันอย่าฆ่า มันอย่าอย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน
No, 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 no.
อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน
Beach.
Sorry
What do you need man?
เอาถ่านมาดิเอาถ่านมาให้พี่เออ
You guys are awesome now.
เห็นถ่าน
What?
ใช่
Go go.
อีกประตูนะก็สี่ลูก
Can I have this? Thank you, my friend. And Merry Christmas, man.
ว่าของมันน่าจะ อยู่ข้างบนจริงๆแหละ
Okay, see you man. Bye. Good luck.
ของโคตรโคตรไม่คุ้มเมื่อกี้เราไป
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ คลายความสงสัยให้ทุกคนนะครับผม
อืมข้างบนมันมีอะไร
อืม ว่าข้างบนมันมีอะไรนะครับ
ข้างในมัน เพราะข้างในมันอันตราย
อืม เราจะรอดูนะครับผม
เบิ่มไปเจอประตูอีก
ความ ความ ความสงสัยของคาคาครับผม ท่านผู้ชม
<laughs> รอบสุดท้ายอีกแล้ว
เราจะ
พอเจออีกห้องนึงเจออีกห้องนึง
เอาพออีกห้องหนึ่งตอนนี้ผมพูดแล้วเจออีกห้องหนึ่งผมไปแล้ว
ตามท้ายครับ
ผมไม่ไหวแล้ว
เออเออ
คือมัน มันไม่น่ามีอะไรแล้ว มา เราก็มาตามความสงสัยของพี่เบนซ์นะครับผม เต็มที่เลยครับ
เปิดไฟสักหน่อยนะ ไฟไฟสว่าง
ระเบิดโคตรนานเลยวะ โอ้ด้านด้วย ด้านกับหมด
เอ้า
ตายเหรอ
เออตาย มีอะไรไหมดูดิ
ยังไม่แตกเลย เหมือนกูเห็นแสงไฟจากทางนู้น ใช่ปะวะ
มีอะไร ข่าวดี
งานบางอย่าง
ข่าวดีนั้นก็คือห้องโล่งครับผม
ไป เออ
อ๋อ
โอ้ มีโลเกตกับซันเฟอร์ต้องห้าสิบเนี่ยโอ้โห โอเคนะครับผมทุกคนนะก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ด้วยกันนะครับผม
ได้อยู่ได้อยู่ พี่ตรงพี่มานี่ก่อนพี่
ว่าว่า
เดี๋ยวมาเก็บศพก่อน
อ๋อศพพี่เบนซ์เหรอ โอ้แล้วดูดิเอาซันเฟอร์เอาแกซันเฟอร์มาโอ้ โอเคครับผมไว้เจอกันครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบาย
ไหน